มึงหวังว่างมันนะจำได้นะ มึงอย่าคิดว่า อารมณ์กูจะดีมันหน้าตากูนะว้าว แก่ตายก็แล้ว กูบอกมึงโลเลยนะ กูดีแค่เพียงหน้าตาบางทีอารมณ์ไปนะกูหลุมร้อนนะ ทำไรโลแรกกัน นะค่ะ พี่นุ้ยไม่รังเกียจน้องไม่รังเกียจจ้า ชมน้องไม่สวยนะไม่ปรี โอเคไหม ค่ะ อีตายโหงกันแล้วนะ แน่ๆค่ะ พี่นุ้ยนี่น่ารักทุกอย่างนิสัยดีฐานะดี นะพี่เป็นคนแข็ง หน้าตาล่อพี่เทงคะขับไปคะครับ ห้อง
มา นี่กว่าใจเมืองน้อยหลาเปียก พระราชนครห้วยขวางไม่ใช่ค่ะ เสด็จพี่บางบัวทองจะมาหาน้องดินแดงเมื่อไหร่เพคะทูลกระหม่อม อย่าเปลดหลัก กูตีบอกปากเล็ดเนี่ย มาน้อยเตอ มาแรงไม่นาก็ตามนะ วันนี้เตอมาแต่น้อยไม่รู้อ๋อ โอ้ แล้วตึงนี่เจอไรอะวะ
ข้าวพ่อเคยอ่านพ่อเคยอ่าน
ฮะ
ว้าวว้าวว้าวชี้ทำเคย ทำมือชี้เหรอ
น่ะตามมึงอันนี้ เจอไรอะ
เจอเจอแข้ง
โอ้นายแข้งวับ ก้านปลือวับ นายแข้งนะ
วับ
แน่ โลไว้ไปปะนั้น แต่มาจอยอะ
ไม่รู้
อ๋อ บ้านอยู่น้อยอะเธอ
ฮะ
บ้านอยู่น้อย
อยู่ไอ้รน
อืม โหลว้าว นี่มากับก้อย
แววแววพ่อพ่อพ่อมาชวนหนูเยอะมามามาเร็วแววมาชวน
มาชวน
วับ
ลูกก้อย
ลูกปอนะ
ลูกปอเฮ้ แล้วแม่มีไม้อะ
ฮะ
แม่เธอมีไม้
เฮ้เฮ้เฮ้ปอว่ามี
อ๋อ ไอ้อยู่น้อยอะแม่
เฮ้เฮ้ปอว่าแม่ใจแววพ่อไม่เกินนุ
อ๋อ นั่นแม่มึงตายแต่มึงไม่เกิด
วับ
ไอ้มึงลูกก้อยอะ
พวกไม่เท่า
อ๋อ
กูชี้กูเชื่อ
ใช่อะ
พวกผมเลยกันรุ่นนี้
โรแล้วละ กูโรแรกแม่มึงตายแรกมึงไม่เกิด นี่ลูกแม่เต้านะ
อันนี้
เดี๋ยวพอลูกก้อยพอมึง
ฮะ
พอลูกก้อย
แววแววพรพรลูกยา
เออโต
ยายายาได้ก็พอเท่า
อ๋อ เดี๋ยวพ่อมึงละ
พ่อพ่อแล้วไม่เท่า
ไม่ได้เต็มควรตั้งเลือดละ อูอูจี้อูอูจี้ว่าเอามาอูจี้อูจี้ อูจี้อูจี้อูจี้ อูจี้ อยากกูจี้กูจอมองเลย บ้าบ้า ไว้ออกแล้วลุ่มรักวัน จะไปรุมรุมนู่น อันไหนพูดแก้วตามเลยที่ไม่ยอมรับแต่เดี๋ยวจะตุกกับไม้เท้า ตุกไอ้ไตแต่เดี๋ยวใจ ต้องลงโทษกันบ้างนั่นแหละ เห็นเรียกว่าไปรบกับอเมริกาในลาด ใจนะไปรบอเมริกาก็ทำงานทุจริตบอกรู้ไม่ทำงานไม่เจอก็มาแล้วไปรบกันใจ จริงไหมเพื่อการจะตามจริง รบอเมริกาใกล้ร้อยอเมริกาใกล้ก้องในลาดมันคนใจก็ได้ ใจทำเก่งนี่แต่โอ้ทำเหมือนตัวเองแต่ละงานเออยายอันกูทุบมึงกินเลยไปเข้าโรงพยาบาลเห็นทำร้อยใกล้ตัวต้ม แก้แล้วแก้ออกแล้วมานั่งใกล้ตัวต้ม เหล็กตวงตัวกวนตวงเต็มตัวหล่นเดียน พอไว้ตับอีใจตุ้งหนึ่งมันนั่นทำมือสั้นมาใหญ่ค่ายโลกนี้วะ ไอ้เพิ่งมาที่โรงพยาบาลมือสั้นนกลงที่เม็ดตรงเม็ด จากตัวหล่นตัวเลือกคลึงพอเล่เล่จงเล่เลือกคลึงตีวึม กูเจอยี่สิบบาทได้รู้กี่ตุ้งกูทุบตัวฝัน จอยอย่าทำยาลาดกับกูไม่ชอบ เบือด ไปทุบคนจอยเครียด แม่กาใกล้จมกับเหมือน ใกล้หลวงวังปานใกล้ในลาด คือว่ายายหลวงวังนี่ว่านเปล่าไอ้ว่าเพื่อ
วันหรือว่าจิบได้แต่รู้ได้มาจากบางเพชรวันวันเลยหรือว่ามาแต่ใจสดๆเลยวันเจี๊ยบวันเจี๊ยบวันเจี๊ยบ
มึงว่าเพื่อว่าไม่ป้อมเตียวหน่อยเปรี้ยวนะ
ไอ้วันแต่ได้ไม่รู้ว่าไอ้เปรี้ยวๆวันวันกินน้ำเกลือได้วะ
จะลาเด้อจะลาได้เรื่องแม่กา จะลาจริงเนี่ยว่าวันนั้นจริงแล้วจอยกูตบตบแต่แม่กาปล้ำยืนแม่กาคอกู จอยกูยอมรับคนทุราชโดยคนทุราชโดยเสียเปรียบนั่นกูคนทุราชก็เล่นไม่เหมือนคนคนไม่เหมือนคนปันตะลุงนั่นคือกูไปลาดไปเจอแนวลาบนั่นกูดุนจูนแนวลาบนี่กูตามว่าแม่กามาแต่แน่ มันรู้ว่าแม่กามาแต่นอกแม่กาว่าเพื่อแม่กาว่าบ้านจันโยคีรีรัตน์อ๋อว่ามากับข้อแม่กาว่ามาตัวบนพวก วันไปถึงเย็นแนวล่ามว่าแม่กาแนวล่ามนี่บอกตาดอป้ามบอกแต่แม่แนวดำต่างว่าเลยกูครับ กูไม่ใจปิดนั่นเออกูยอมรับไปนี่บอกเต่าดอยเยอะแต่กูเตี้ยกับกูจำคนรู้ละนั่น เตี้ยเลยโอ้โอ้ลำบากไอ้นี่มึงนี่ได้เรื่องที่ไปรบก็เป็นอันอาจารย์ดูเร็วนักท่องเที่ยวก็มันรบไอ้เปียกนี่ครับ อันโบอินเดียนุมาเตียวบ้านเรากันก่อนมาเตียวอาที่น้ำแต่ที่จนไอ้เปียกไปรู้จักไปรบกันเมื่อนี้ได้ต่อยแต่ผมไม่เอามาเรียบร้อย จริง ไปรบกันใจไอ้เปียกกูตามเลย ก็มาตองเตียว หยุดจอยให้รถพ้นก่อน โอ้ รถนั้นก็